ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านนะคะ
เอาแม่เบิกทรัพย์
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้
ให้เลขให้ไปแล้วมือรุ่นมาฝันว่าได้
อค่ะ เมื่อนี้ก็ไป
ปลาสี่หาตัวผมนี่
ฟัง พ่อเพิ่นฝันแม่นเจ็ดงวดว่าสั่นตอนนี้คนหุ่มหลายหลายพี่น้อง
ปลา ปลาเป็นงามขนาด เออซึ่งให้คนไปจำนวนน่ะหัวหน้าสอไป
ค่ะเพิ่นหุ่มกันหลายหลายว่าเจ็ดงวดติดเลยเด้นี่
เจ็ดงวดเลยบอกพ่อ
ต้องงวด
ไปไปฟังน้ำกัน
ถูกมาเนี่ยเจ็ดงวดเลยบอกครับนี่
เจ็ดแปดงวด
โอ้โห
อยู่
แปดงวด
ลุงคนก็บ่ให้ก็มี
งวดถือหลายก็มีดิ
นี่ญาติมันบ่อยู่
พวกผมไปอยู่ไหนมานี่
บ่มีคนบ่ได้
อืม
เจ็ดแปดงวดเนาะ
ครับ
ป๊าดฝันบอกพ่อเจ็ดแปดงวดนี่
บ่แล้วจะถือมานี่มีแต่ฝันอย่างเดียว
บ่
บ่ได้เอาน้ำไผ
อืม
อืม
พ่อบุญถมฝันแม่น
นี่แหละครับพ่อบุญถม
ครับ
โอ้ดังนี่นี่
ตัวเป็นๆนี่นี่
โอ้ยแต่ฮอดกรุงเทพ
น้ำพอแล
ผม
เพิ่นโทร
้วบาทนี่
พ่อพ่อเชื่อไหมผมพ่อ
มาวันนี้ อืม
ผมพลิกแผ่นดินหาเลยดิพ่อบุญถมนี่
น้ำมาเตอุดรพุ่นนี่นี่
เพื่อนน่ะ
หาบ่พอจักเทีย
ได้ยินว่าพ่อบุญถมฝันม่อน
อ๋อพ่อพ่อสวัสดีครับอีพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าพ่อพ่ออีพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
ซึ่งมันยากนำเป็นเจ้าเป็นนายแน่นี่แหละโต
บุญถมมาด้วยครับมือนี่
อ่า
ก็ได้
อืม
อืม
เราทำงานข้าราชการนี่
อืมแม่น
โอ้
เมื่อนั้นก็ไปแจกของพระราชทานผู้ใดบ่ไปก็บ่ได้เฮาของของอันนั้นซื้อเนาะว่ามันของไทยเฮา
อืม
มันเขาจะเอามาแจกให้ซื้อ
วัดวังหันถือกหลายปานใดก็พ่อ
เรียกว่าห้าหมื่นผลว่า
โอ้โห
ถือเท่าไรก็พ่อ
งวดก้อนก็ถืองวดว่างหันงวดที่ผ่านมาบอกหัวหน้าสอนี่ว่า มันเลขตัวเดียวกับเจ้าคู่น้ำกันเพิ่นเพิ่นว่า เฮียนหลังนั้นเลขที่เท่าไหร่โอ้ยหลังนั้นเลขที่สิบเอ็ด เพิ่นเป็นเพิ่นก็เลยฝันว่าไปเอาท้องเอาอย่างนี้ในขุมหั่นละ
อ่า
คนเอาสิบเอ็ดหมู่หกต้นตัววันนั้นก็ซื้อหนึ่งหนึ่งหกซาว่าซั่นดอกก็มันสิมาหมดว่าซั่นดอก
อืม
จะมาฟาดสิบเอ็ดวังหนึ่งหันก็บ่แม่นหน่อยกันตึกเป็นแสนพุ่นน่ะ
โอ
แต่ว่าพ่อถือกตัวใดบัดนี้
้
มาถือตัวนี้เด้อัน
ตัวใดพ่อ
สองห้าสองหกนี่บอกหมดนะหังหน้าสอว่านี่ตัวร่องมันเด้อ
ถือกตัวรอง
สองตัวเออสองตัวเท่านั้นมัน
คันแม่นถือกตัวหนักนี่ได้เป็นแสน
ไหวบ่ว่าแล้วซื้อบ่เป็นซื้อหน่อยย่ำได้ซื้อเลข
ตัวรองนี่ถือเท่าไหร่พ่อ
ตัวร่องมันก็ต้องมาถือมามันห้าหมื่นอยู่หั่น
โอ้
สองห้าสองหก
อืม
กลับบ่เลิกยังบอกเขาหน้าสอมีสองตัวกลับเอาสองห้ากับสองหกนี่ว่าซั่น
เออ
เออก็บอกคน พอดีได้แล้วก็แม่น เพิ่นไปขึ้นหนึ่งขึ้นรุ่นขึ้นว่านนี่ก็มาฝันได้ป่า หลายหลายเขาขนป่ามาให้บ้านแม่มกูเรียกไปหัวหน้าสอที่ บ่หมานซะบ่ว่าซั่นแล้วมันสิบ่คักก็เก่าซะบ่ว่าซั่นแล้ว
อืม พ่อ
เอามาเฮียหน้าเฮียหลังคนน้ำมูนั่นโนเอาซอยกัน
พ่อ
แปลว่าแจกเพิ่นไปแล้ว
เออ เออแกกไปน้ำทุกคนเอามาเก็บเอาหรือมาแกกเอาโลดว่าซั่นดอกมาเก็บซอยกัน
ฝันคิว
อืม
มันหลายโพดป่าว่าซั่นแล้ว
เออ
เอามาทั้งป่าทั้งกุ้งสะนั่นเดินบ้านนั่น
โอ้ฝันดีครับ
อืม
บ้านพ่อป่ะครับ
มันคุมนี่มาเออต้องเอาเลขเพิ่นแป้วนะ
อืม
เอาฝันเล่าพ่อเล่าฝันอันเลขตัว
เมื่อคืนก็มาฝันอยู่นี่เมื่อคืน
เอาให้รอบก้อนนี่สู้ฟังเนี่ยจ้า
เลขงวดก้อนน่ะนะ
ค่ะที่พ่อปล่อยไปนะพ่อฝันวางไหน
โอ้ เลขอันที่ปล่อยไปหันก็ฝันว่านี่ล่ะได้ว่าเนี่ยหลังนั้นมันมีเขาอยู่กลางทงมันเปิดปลูกบ้านขึ้นย้ายแล้วมาแก้ความฝันมาเลยว่าเป็นฟัง
ค่ะ
บ้านเลขที่ไม่เขาก็เก้าสองหามาทนอก
บอนนี่แม่พ่องวดอันวันที่สิบหกนี่แม่พ่อฝันวางใดเกาะ
อ๋อ งวดนี้เตี้ยงวดไม่บอกว่าแตะเลียงเก้าให้ฟังสนอกตะฝันไป
จ้า ฝันขึ้นแรกฝันต้องงวดแม่พ่อ
ฝันตองวดมาฝันว่าเห็นสามคนมันขึ้นมาเทละคนยางขึ้นมาแต่ว่าผู้นั้นผู้ใหญ่ก็มูก็เลยตีหกว่าบาดผู้สองมาหลุดซ้ำกันน่ะลงมาตัวเลยตีหา
ค่ะ
อืมตีหาบาดนี้เว้ากันอยู่นี่บอกว่าเจ้าของฝันนี่เว้ากันเขาสั่นมู่เจ้ามานี่คันว่าสิไปย้ำบางหันบางอย่างของสิตีเลขก็สิเว้าเลี้ยงเลขว่าสั่นเนาะ
อืม
เออเลยว่าเขาก็เลยบอกปากบัดมาผู้สุดท้ายมาผู้สุดท้ายมันตายแล้วบัดนี้เออเป็นคนตายบัดนี้ยางน้ำกดมู
ค่ะ
ไปน้ำกันตัวก็เลยตีหกห้าศูนย์เออ
อ๋อที่
งวดวันที่สิฮอดเนี่ย
วันที่สิบหกนี่บ่พ่อ
นั่นละต้องงวดเนี่ยเออนี่ละต้องงวดเลย
อันนี้เป็นฝันต้องงวด
เออต้องงวด
บัดนี้พอดีให้ต้องงวดไปแล้วเมื่อรุ่นมาฝันอีกบ่พ่อ
เออพอดีไปแล้วหมูรุ่นมามาฝันอีก
ฝันวางใดบัดนี้พ่อ
ฝันว่าคนเอาปลาเอาหยังลังมาให้เต็มหมด
โอ้ฝันดีคัก
ปลาตั้งหาถุงเจ็ดหกถุงเจ็ดถุงผงปุ๋ยเฮียสายเฮียไส้ตั้งปลาตั้งกุ้งมานี่
โอ
เออหมูมาเอามาเอาเด้อเพราะอยากได้หยังมาเอาซอยกันมาสั่นแล้วมาเอาเนี่ยไปเห็ดกินเห็ดอยากมาสั่นแล้วปลาหลายคนมันได้หลายมือนี่
้ โอ้ฝันดีคักตัวนี้
ฝันได้ปลาได้กุ้ง
ว่าสั่นแล้ว เออได้ปลาได้กุ้งมานี่กันมาเนี่ยตัวก็เดี๋ยวว่าแปดเก้าส่วนตัวว่าสั่นว่าตีเลขเลยบอกเขากันผู้ใดตีเลขว่าเป็นสิบอกให้เด้อปลากับกุ้งต้องแปดเก้าว่าสั่นเนาะ
เพิ่มลงบ่พ่อคือจังได
บอกว่าเพิ่นกันผู้ใดถาม
โอ้
มันขึ้นฝันว่าได้อันนี้ถึงสิบอกกันฟังมันสุตีว่าถือสิบอกให้ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
ปลากับกุ้งมันต้องเป็นแปดเก้าว่าซั่นเนาะว่าไปสี่แล้ว
แต่ว่าตัวเลขนี่เอาอันเก่าบ่พ่อ
ตัวเลขหวยของเก่าแล้วมันฝันดีเด้
เออถือแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ มานี่เออมานี่มาตอนตีสองตีสามต่อพ่อมายามพ่อมันตายเป็นเมื่อได้หัวกับแม่เลยมายามมาซองมึงลูกเพื่อว่านั่นอันนี้ดีแท้คือได้ยินข่าวไปหันไปนี่ดีแท้ว่าท่านว่ามันไปหมดแล้วพอว่าท่านเนาะมึงจักว่าพอตายนี่ตัวบอกว่าพอพ่อก็นั่งว่าเป็นหลังไทยเราก็ผีเนาะ
ค่ะ
มาสู่กันเลยว่ามานี่ว่าไปว่ามากก็เดี๋ยวพอเอาหนูมาให้ว่าท่านตีสองตีสามเพิ่นเป็นนายพรานเด้เพิ่นเอาหนูมาให้สามตัวเออสามตัวให้ลูกผู้ละตัวให้กินหางว่าท่านตัวมันไม่ให้พอว่าท่าน
อืม
ว่าเมื่อกูฝันตัวนี่ว่าท่านว่าให้พอเอาหนูมาให้นี่ว่าท่านดอกมาเบิ่งสินี่ตัวเลยว่านี่คันมันตีเลขตัวก็สิซื้อว่าตี สาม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 หนึ่งไปได้พุ่นหางเลย
เอาเป็นเลขอีกบ่บัดนี้พ่อ
นะ
ตีเป็นตัวไหน
เอาลงบ่พ่อ
ง่อยคันที่ว่าจากตีเลข ฝันมีขึ้นนี่ก็ตีตีให้อยู่
ตัวใดจ้า
ตัวไหนครับตัวไหนพ่อ
สามสามหนึ่งก็สามสามห้าเท่านั้นเลข
สามสามหนึ่งสามสามห้า
เออเท่านั้น
อันนี้ฝันล่าสุด
เออฝันล่าสุด แต่ว่าตัวร่องมัน คันว่ามีศูนย์เนี่ยคู่ว่ามีศูนย์ตัวร่องมันสิมีเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เท่านั้น
มีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เท่านั้นมันมาฝันมี
ขึ้นเท่านั้นเออ
อืม
เกณฑ์
คันมีเลขศูนย์ แต่ว่าตัวให้ที่แรกก็ นั่นละหกห้าศูนย์ละแน่นอนเลย
โอ้ย่างตัวนั่น
ดีใจยังขนาดนอนฝันดี
หกห้าศูนย์นี่คือเป็นตัวย่างเลยบันบ่
มันฝันดีเนาะ
เออตัวยัง
พ่อ ฝันดีครับ
มาเอามือนั่นละ
อ่า
รุ่นมากกับฝันดีซึ่งเขาเอาปลาอย่างให้ไปมังเล็กก็คนก็ถามมุมมุมโจยักษ์ที่วางในบ้านนี่ก็ได้ไปเห็นงาน
อืม
คนดังเนาะ
เห็นหมด
ฝันมีแต่แนวใดนะพ่อเนาะ
น้ำมูนี่ เออ
อืมแสดงว่า
โอ้ยว่าสันดอก บัดบอกใครมุกบ้านมุกใครว่าเหตุงานคือบอกจะสิบเอ็ดแถว่าสันว่าบัดสองหาสองหกคือบ่เว้าแต่แล้วโอ้ยบ่เว้าหรอกว่าสันดอกมันที่ว่าบ่บ่ถือมัน
บอก บอกเพิ่นบ่เหมือนสู้ตัว
เออมันที่ว่าบ่ถือมันที่นั่นปฏิว่าเขาไปซัวว่าสันดอก อย่างนี้ใกล้เคียงอยู่นี่เขาว่าเพิ่นให้สิบเอ็ดมึงดอกสองสองว่าสันว่า
อ่า
นี่ตัวเลยบ่เว้าเรื่องตัวร่องมันหรอกว่าว่าให้เท่านั้น
อ่า
นี่ล่ะมีฝันเท่านี้ล่ะเมื่อคืนนี่ก็ได้
เออ
อืมฝันต่อมาก่อนจะแกล้งนี่ก็ฝันว่าพ่อเอาหนูเรามาให้
ผัดบอกให้กินทั้งหาง
เออคนว่าให้ลกคนละตัวแต่ว่าให้ให้คนละหาง ให้กินหางตัวมันมาพี่ว่าสั่น
หางก็หางหาหางหกคือเก่า
มาละก็คือเก่า
อืมอยู่นี่คือเก่า
อืม
สรุปแล้วเอาลงบ่นี่พ่อ
ว่าพลังคนตีบ่ถือจังขันตีบ่พลังคนตีบ่ตีกันดิ
เอาตัวนี้
ขันหางสิก็ได้คนละหางนี่ก็ว่าหาหนึ่งหกหนึ่งนี่มันบ่ล่ะ
เขียนเขียนเพิ่มมาวะ
ว่าไปเสร็จนี่คนเหรอ
ให้ลงเพิ่มบ่พ่อเฮือเอาตะโต
แต่ก็
ย่างตะเก้าเลย
เบิ่งดู ให้ลงเพิ่มตัวใดจ้า
ให้ลงเพิ่มให้มักให้ลงเพิ่มก็สิ เอานี่แล้วเอา หนูนี่แหละ หนูสามตัวเพิ่นมาให้ลกผู้ละตัวให้กินแตะหางนี่แหละเฮาตีเอา
ตีตัวใดบัดนี้
ตีตัวแล้วมาตี สามสามหนึ่งเดี๋ยวนี้
สามสามหนึ่ง
กับสามสามห้าเดี๋ยวนี้
สามสามหนึ่งสามสามห้าเท่านั้น
อ่ะเพิ่ม
เออ
เขียนลงไปเอา
ตัวนี้ล่ะ
เพราะว่า มันฝันต่อไปก็บ่เพิ่มเนาะพ่อบุญเนาะ
บ่มีแต่ว่าเท่านั้น คันว่าแปดคันว่าได้ปลาหลายๆขึ้นหัวหน้าสอมเอาแล้วก็ได้ปลาหลายๆตัวก็ตีตั้งแปดเก้าเท่านั้น ปลากับกุ้ง
อืม
มีแตัวตัวงามมันมีตัวใหญ่มีตัวโตกำพอดี
มันก็ตีได้สองอย่างอีกอย่างหนึ่งคือว่าเลขที่หายไปมันเข้าแล้วก็ได้ครับ
เออ เลยขึ้นไปของท่านเจ้าของว่าโอ้ยฝันดีต้นกูได้
แม่น แล้วเราก็แจกพี่น้องพร้อมเนาะ
กูได้ปลาเนี่ยเออเอินพี่เอินน้องมาเก็บเอามาเอาทุกคน
แมน นั่นเห็นบ่
ตัวเลยว่าถือว่าฝันดีบ่ว่าซั่นเนาะ
แจกพี่แจกน้องไปบ่หน่อยแล้วเด้อ
ฝันฝันดี มันต้องได้อยู่แล้วงวดนี้ก็ได้ว่าซั่นเนาะ
โอ้ยพ่อนี่ฟัน
ต่อมานี่ว่าซั่น
ฟันดีนะพ่อเนาะแสดงว่า
เข้าเด้อเลข
ที่เขาเหล็กนะพ่อเนาะ
เออ เออจังว่าฝันดีแล้ว เรื่อยมา ห้าหกทุ่มนี่แหละฝันว่าเขาเอาหยังมาให้ <coughs> ให้ปลามาให้ที่เอาเลขไข่ไปแล้วนะ มือรุ่นมานะบ้านในมือเศร้าเนี่ยมาฝันขวัญที่แกงว่าพอเอาหนูมาให้
เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบัดนี้ครับ
นี่แหละ
ถือบ่พ่อถือบ่
มักตัวนี้แหละนี่ เออคือตัวนี้ มันเพิ่มมันเพิ่มซุ้มนี่ซุ้มเรียกมัน
อืม
ฝันขวัญที่แกงนี่
อ่า
เพราะนั้น ฝันตะเวนก็มีแต่ แปดเก้าเท่านั้นแหละได้กุ้งได้ปลาตัวมือก้อนนี่ มันขึ้นมาฝันนี่มือว่านนี่มันขึ้นมาฝันตัวนี้ ฝันตัวหนูนี่แหละ พ่อมันก็ตายแล้วเพิ่นเอาหนูมาให้สามตัว นี่มันถึงว่ามาหาเรียกอาจารย์บุเรียก
ตัวมักตัวชอบตัวได้พ่อ
เรียกเงาคู่นี่บุมักสามสามหนึ่งนี่แหละ
อืมมักสามสามหนึ่งบัด
มักสามสามหนึ่ง
เออ
มือนี่มักสามสามหนึ่งบอกว่า
เออ สามหานี่สามสามหาสิ ปฏิมามากปฏิมา คนซื้อลอตเตอรี่ก็ออกทั้งหน้าทั้งหลังนั่นแหละ นี่ซึ่ง คิดว่าเอาไปสัตว์โลด
มันคิดจังนึงก็แสดงว่าที่ปล่อยไปแล้วเขาแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออที่ปล่อยไปแล้วมันฝันดีเด้ ฝันว่าผู้นั้นเอานี่เอานี่มาให้ขนปลาขนยังมาให้ เห็นดิโอ้กูฝันดีตัวปล่อยเหล็กไปแล้วมันสิว่าเขายีรีบ่ได้ว่าซั่นเนาะ
ตัวใดก็ที่ว่ามากๆอันตองวดนะ
ที่มันมาทั้งหนัก ซื้อหกศูนย์แล้วหกห้าศูนย์ซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้า ที่ซื้อที่ซื้อหนัก ตัวนี้หรอก แต่ว่าก็ที่ไล่เลี่ยกันเนี่ยมันนั่นแหละว่า